สวัสดีครับมาโม Channel นะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม The Graveyard Experience นะครับเพื่อนๆก็วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นกับเราด้วยนะครับเอ้าแล้วพี่โมเซ่ไปไหนอะพี่แม็ปซี่
อันนี้
เอ้าอ๋ออยู่ในบ้านนะครับ
อ๋อ
โอเค
เพิ่งออกมา
เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็น ending ที่ 2 ใช่ไหมพี่แม็ปซี่มาทำยังไงกันเนาะเพราะเราได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ending ที่ 1 กับ ending ที่ 3 ไปแล้วนะครับ ending ที่
อือฮึ
1 นี้ก็
น่าจะมีแค่สาม ending นะ
ending ที่ 1 นี้เราไม่ได้ไปกับอดัมใช่ไหม เนาะ
เดี๋ยว
ending ที่ 1
ending ที่หนึ่งนี่คือเราไปกับอาดัมเลยไป
ใช่ไหม
ใช่ไปเลย
เลย ending สามนี่คืออยู่ต่อแล้วก็ answer the phone แล้วก็ไปแล้วก็เขาบอกว่าให้ไปกับอาดัมแล้วอยู่ดีเอเลี่ยนก็มา
อ๋อโอเค
แล้วก็โดน move แล้วก็มีเครื่องมีมาสู้กับเรา
ending ที่ 1 นี้คือไปกับอดัมนะครับส่วน ending ที่ 3 ที่เราทำอีกอันหนึ่งก็คือเราไม่ได้ไปกับอดัมแต่ว่าโดนเอเลี่ยนจับนะครับจับไหมพี่แม็ปซี่
มันก็สู้กับเอเลี่ยน
อืมใช่
เรามาดู ending ที่ 2กัน
ครั้งนี้เราต้องโดนให้เอเลี่ยนต้องจับเรานะ
ใช่เดี๋ยวลองดูกันไปนั่งเลยพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ จะได้รับไป teleporting โดเรมอน
ไม่ไม่ หนูไม่เอาการ์ตูนเรื่องนั้นหนูไม่เอาการ์ตูนเด็กเรื่องนั้น
นึกว่า เราจะ warp แบบโดเรมอนเปิดประตู warp ใหม่
ไม่เอาเอ้ย
อังอังอังเพีย
ไม่ เออ
มันเงียบเหงามากเลยเนาะนี่เราเล่นเซิร์ฟส่วนตัวใช่ไหมพี่แม็ปซี่
ใช่
ใช่
เงียบเหงามากเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคนอื่นผู้เล่นอื่นมาเราเคยลองแล้วนะครับเพื่อนๆใช่มันประมาณว่าไม่สามารถควบคุมเขาได้นะครับมันทำให้เราเสียเวลาในการอัดนะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับ
เสียงเดินเต็มเลย ตึก
ก็เลยว่าพยายามเล่นกันแค่3คนก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีเวลาถ้าได้ นั่นกันจริงๆได้มีเวลาเล่นจริงๆก็จะ
ตุยตุยตุย
ให้เพื่อนๆมาเล่นด้วยนะครับแต่ถ้าเราอัดจริงจังกันอย่างนี้เราจะเล่นกันแค่3คนมีผมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่นะ
ตุยตุย
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆ อุ้ยเขาบอกให้ทำอะไรบ้างอะให้เก็บขยะใช่
Pick up trash in the building ทุก
ไหม
ใช่
คนครั้งนี้เราจะ speedrun นะ
อ๋อ ใช่ใช่ speedrun กัน
ต้องเร็วขึ้นหน่อยนึง เพราะว่ามันจะยาวต่ออีกหน่อยนึง
speedrun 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 แล้วแล้วด่วน อ่ะนะหมดแล้วยังหมดแล้ว
Answer the phone
Answer the phone มาเร็วมาเร็ว
อ๋อไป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 
อู้อู้อู้
มา Answer phone
ดันตูดกันอีกแล้ว
อุ๊ย ดันกันจริงๆด้วย
เอาตอบ
ไอ้ทุกคนทุกคนออกมา
ไอ้ refrigerator running เปล่า
กันออกมากันออกมากัน
เฮ้ยตู้เย็นทำงานเปล่า แฮงคอลเลอร์
นี่ทุกคนมาตรงนี้มาตรงนี้
at this hour
นี่ไป
ไป
จะ
รีบไปเลยรีบไปเลย
เจ้าไปที่ shovel ซะไปเก็บ shovel มาอยู่ที่ห้องเก็บเครื่องมือนะครับเพื่อนๆ นี่คือเรากำลังกระโดดข้ามสุสานนะครับ สุสานอันนี้มันดูแนวแนวออกจะเป็นซอมบี้บุกโลกนะเนี่ย ออกแนวหนังสยองขวัญ horror นะครับ แต่กลายเป็นว่าเป็นเอเลี่ยน horror เก็บเลยนะครับ shovel โอ้ดูลาเซลนี่ไงฐาน
ไปรีบไปเลย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ว้าย
โอ้ ย
นั่นใครเอาจานข้าวเปล่าอยู่บนอากาศไม่ใช่ โอ้ยเครื่องบินรบพี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่ พี่โมเซ่บังคับเครื่องบินเหรอ
เหรอ What in the world was that
ใช่ใช้จิตบังคับ
เอ้าเขาบอกให้ขุดอ่ะ ไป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 ขุด
นะขุดขุดขุด
ขุดคนละหลุมเลยใช่ไหม
แต่จะได้เร็วๆทุกคน
ขุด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  ขุด เอื้อเอื้อ ขุดลงไป
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอื้อ
ไม่มีอะไรจริงๆด้วย
ขุดอีก โอ้ย อุ้ย มีอีกเหรอเนี่ย หมดแล้ว โอเค เจออะไรไหมไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอแล้วก็ กินม็อบกินม็อบ
Get a mop clean the bathroom มามามา
ไป
อุ้ยอุ้ยไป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 
ที่เราขุดหลุมไว้สามหลุมนั่นอาจจะเป็นคนตายแล้วเขามาจองก็ได้นะ
ก็ไม่ใช่ว่าสามหลุมเป็นหลุมเราหรือเปล่า
เออนั่นในสามคนพอดี
เป็นหลุมเราหรือเปล่า
<laughs>
เราจะตุยแล้วเหรอเนี่ยคุณหลุมฝังตัวเองเหรอไม่ใช่ โอ้ยอะไรเนี่ยพัดโดอะไรเนี่ย
มามามา
ยังกับแผ่นกระจกเลย
มาเลย
เดี๋ยวหยิบก่อนนะครับเอ้ยอ้าวใครทำไม้ม็อบเอ้ยใครทำไม้ม็อบกระเด็นมาอยู่นี่เจอแล้ว
บาดในเท้าป๊าป๊าไปถีบ
โอ้ยขอด้วยขอด้วย โอ้โห ไม่ได้
ขอโทษขอโทษ
ไม่ได้ถูสักอันโอ๊ยอะไรอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวเดินไปเดินไป
ก็เอเลี่ยนเหมือนเดิมไง
โอ้ยตกใจ
เอเลี่ยนเหมือนเดิม
เออ มันชอบ jump scare ไหนใครกระโดดหายไปตรงนั้นเมื่อกี้
ผมเอง
โอเค
ไปเลยไปเลย
เอาดอกไม้นะครับไปวางดึงดึงดึงพี่แมมซี่พี่โมเซ่กระโดดเป็นกบเลยอะ
Face flower Face flowers at market location
ดึงดึง ไปไป
นี่โมเสสจะทำเองหมดเลยเหรอ
โอ้ยพี่โมเซ่ วางหมดเลยอะ
โอ้ถ้าเก็บขยะแล้วต้องให้ป้าช่วยด้วยนะ
อ้ายขอบคุณ เอ้ยเอ้ย นายหัวล้านตั้งแต่เมื่อไหร่นะโมเซ่
ก็
<laughs>
รอตัดผมให้เอเลี่ยนตัดผมให้
อุ้ย
เอเลี่ยนตัดผมให้โอเค บอกให้ไปตอบโทรศัพท์อีกแล้ว
ลืมบอกแล้ว
ใครเนี่ยโทรมาอยู่ได้เนี่ย ตอบดิ
อย่าทน
ข้าคือ Agent อดัม
อาเจนอดัม
ทุกคนออกมา
เรากำลังจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนะที่หลุมศพสุสานแถวนี้
แล้ว ออกมาแล้วหน้าประตูเร็ว เอามาเร็วออกมา
พวกเรากำลังจะไปถามคำถามของ ถามคำถามคุณนะเราจะไปสอบสวนคุณ เอ้ยอะไรอ่ะ
ทุกคนลืมไปเหรอว่ามันมี answer the phone อีกรอบนึงหนูเลยไม่ออกไปไง
เออใช่ใช่ใช่
นี่ไงหนูรับไปละ
ลืมอีกแล้ว
นี่
เราไม่มีเวลามากนะเราเธอจะไปกับเราหรือเปล่าหรือเธอจะไม่ยอมมากับเรา
ทุกคนมาแล้วหน้าประตู มาเร็วทุกคนตาม
เหมือนเขารู้อะไรบางอย่างเลยเว้ย
มาเร็วมาเร็ว
ไปเลยไปไปไป
เฮ้ยไฟดับอีกแล้วใครกล้ามาตัดวะ มันมือไม่ดีเลยเว้ย แกซี่เห็นเปล่า
แล้วก็มันอยู่ข้างหลัง
แถวนี้มันมี ลองไฟดูดอืดตุย3คนเลย เฮ้ย
What is that noise?
เขาบอกให้ไปสำรวจเสียงที่มันแปลกๆ เสียงอะไรเอ่ยไหนดูซิ
หนูไม่อยากนำทุกคน
ไปเดี๋ยวไปเอง พี่โมเซ่ไปดิ ไปเลยเจ้าหัวล้าน ไปดูซิว่ามันคืออ๋ออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
โอ้ยโอ้ย ดูมันเดินมานี่เอเลี่ยนเอเลี่ยน เอเลี่ยนจริงๆด้วยเพื่อนๆ ดูดิ โอ้ย แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
ไปไปมันคือเอเลี่ยนไงหัวปูดขนาดนั้นนั่นคือเอเลี่ยนไง
โอ้ ยนี่ว่าเขามาขายมะนาว
เอ้า มะนาวไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะ
ไอ้รู้นะว่าจะมาเก็บขยะคนเดียวอ่ะโอ้ย แบ่งคนละอันซิโอเค
ไม่อยาก
เรียบร้อย
คนละอันแล้วคนละอันแล้วไปไป
โอ้ยไฟดับ
ดีเฟซแฟลชไลท์แบตเตอรี่ไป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 กัน
ไป เดี๋ยวเราไปหยิบแมวห้าแมวลอดห่วงกัน
อืม
มันเป็นถ่านไฟฉายนะครับเพื่อนๆดูลาเชล ไป เราตอนนี้กำลังเล่นแบบอะไรพี่แม็กซี่
อืม
มีแล้วนะ
เดอะเออใช่แบบ
speedrun
speedrun
ใช่เราเล่นแบบ speedrun อยู่นะครับเพื่อนๆ เฮ้อมาถึงแล้วอุ้ยขอด้วย ขออันนึงโอ้โหใครเบียด เอเลี่ยนระยะประชิดเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ยฉันรู้แล้วว่านายหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเพื่อน
นี่ทุกคนแล้วก็เซ เราก็ move เรารู้ไหม
เนี่ยเราต้องไปเลือกด้านขวาเนาะพี่แม็กซี่ว่าเราต้องการที่จะอยู่ต่อเราไม่ได้ต้องการที่จะไปกับอดัมเรารู้ว่านายจะต้องเอาเราไปขายที่มาเลเซียแน่เลย
ใช่
อุ้ย
อย่ามาโกหกเราหรือไม่เนาะนายจะเอาเราไปขายที่ประเทศ
ใช่
ห่างไกลชุมชนใช่ไหม นายจะเอาเราไปเป็นทาส เราฉันรู้นะเพื่อน
ทางขวาทางขวา เออทางขวาทางขวา
นี่นะครับ agent อาดัมนะครับเราเลือกด้านขวานะครับเพื่อนๆ
โอ้ ยชนกันอยู่ได้
stay ที่ graveyard เราเลือกที่จะอยู่ต่อ
ได้ได้ได้ answer the phone ไปไปไป
<laughs> เราไม่สนนายอดัม
ต้นถือ shovel ไว้
เราจะอยู่ต่อเรารวมกลุ่มกัน3คนเพื่อพิทักษ์โลก แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ตาย
แล้วก็ตุย
หนูเหยียบบนหัวใครอะเมื่อกี้
<laughs> อดัม นั่นดิ
หนูเหยียบบนหัว
อดัม
หัวพี่โมเซ่เหรอ
เราขุดหลุมฝังของเราทั้ง3คนแล้วนะอดัมถ้าเราเป็นอะไรนายช่วยฝังเราด้วยนะเพื่อน
เอาแล้วอดัมมันก็ตอบบอกว่าเอ้าก็นี่ไงถึงได้จะพากลับเนี่ย
<laughs> นายต้องเชื่อใจเรา
ไม่
แน่ใจนะว่าจะอยู่ที่บ้านใช่
แน่ใจนะวิ
เราอยู่ที่บ้านเราแน่ใจวิ
Tell the agent to leave
ทุกคนแล้วถ้าเขาเขียนว่าเรามูเราอย่าไปฟังเขานะเราจะเต้นเลย
กำลัง จะไปบอกเอเจนต์นะครับ
แล้วเต้น
เราจะเต้นทับ E N C
เราไม่ไป เราไม่ไป
เต้นเลย
ทับ E N เป็น U
โอ้ ย มันมาแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยมันยิงอดัม
ทุกคนเต้นเต้นทุกคนเต้น
โอ้โหแหลกเลย
เต้น
move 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 เลย move เลย
เต้นเต้นเต้น
อุ้ยอะไรอะ
Ending 2
ending ที่ 2จริงด้วยนะครับเพื่อนๆ
นั่นไง
เราถูกเอเลี่ยนจับ เฮ้ย
Where am I?
Where am I?
ทุกคน
เอ
มันจับเราไปทำอะไรอ่ะ
อเสียงระเบิด
มันจำ ซุกี้
I can move
มันเอาไปทำเนื้อแดดเดียว มันเอาไปทำต้มยำ
ทุกคนรู้แล้วว่าอะไรรู้ไหม
หรือว่าเรากลับมาเราอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้ โอ้ย เฮ้ย
ทำเหมือนจริงมาก อันนี้เราบอกจริงเหรอเนี่ย
เออ อุ้ยสยองอ่ะ
อันที่ สอง you are reported missing by your boss
You were report missing by your boss
โอ้
but I never
but you
เราโดน
saw
were never found.
หายตัวเราหายตัวไปนะครับ
อ๋อ เหมือนเราถูกแบบแจ้งให้บอสทราบอะแล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นตัวเราอีกเลย
ใช่ ใช่ ก็คือเราหายสาบสูญไปเลย พูดง่ายๆว่าเราก็ต้องไปติดต่อกัปตันมาเวลหรือซูเปอร์แมนนะครับ เพื่อที่จะบินไปยังจักรวาลอื่นนะครับเพราะว่าเราจะเดินทางไปยังจักรวาลอื่นนะเพื่อนๆ
เฮ้ย อะไรนี่ <laughs> เออ
หรือไม่ก็เราก็ต้องสร้างรูหนอนนะครับ
Another universe
เพื่อที่จะกลับมายังโลกมนุษย์นะครับเพื่อนๆโอเค
Another multiverse อะไรนี่
โอ้ยวิ่งหนีได้ไหม
อุ้ย <laughs> ชนเพื่อนล้มเลยโทษทีเพื่อน <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็คือ ending ที่2นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราเลือกที่จะต้องพี่โมเซ่เหยียบหัว เราเลือกที่จะต้องstay ก็คืออยู่ที่บ้านต่อนะครับ เราไม่ไปกับ Agent อดัมนะครับ เราก็จะได้ ending ที่ 2 มา แต่ว่าเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือถ้าเรา stay แล้วเราอยู่บ้าน เวลาจานบินมันบินผ่านหัวเราเนี่ย มันจะบอกว่าเราห้ามขยับ แต่เราต้องขยับนะครับ ถ้าเราขยับปุ๊บนั่นแหละ
จะขยับทำไมอ่ะ
ตัว มนุษย์ต่างดาวนะครับ จานบินก็จะจับเราขึ้นไปบนยานอวกาศแล้วเราจะหายสาบสูญไปเลย ก็แน่ละสิ เราไปอยู่นอกจักรวาลอื่นแล้วไม่ได้อยู่ทางช้างเผือกแล้วมั้ง แล้วเราก็จะได้ ending ที่ 2 มานะครับ ใช่ไหมพี่แม็ปซี่
ใช่
โอเค จบครบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ ending ที่ 1 ending ที่ 2 และ ending ที่ 3 นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า
The Graveyard Experience
Graveyard Experience นะครับ โอ้ยซุงโงกุล โอ้โห มีหน้าสไปเดอร์แมน
<laughs> ผิดปกติอย่างแรงเลย
ซุงโงกุลโอ้ยโอ้ยมีท่าตั้งท่าด้วย
อ๋อ ปล่อยพลัง
ปล่อยพลังขึ้นเต่าเหม็น เต่าไม่ได้ล้าง
เออ
เฮ้ย ปล่อยท่าพลังขึ้นเต่าด้วยอะเจ๋งว่ะ เฮ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย เออฮาแต่ว่าเป็นหน้าสไปเดอร์แมนนะครับ ดีนะที่ไม่ปล่อยใหญ่
เออ
ฮาเลย โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ เพื่อนๆ ถ้าไม่กดไลค์กดแชร์เราจะงอนนะครับ วันนี้ผมพี่แม็ปซี่
นอนนอนนอน
พี่โมเซ่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เด็กๆ สวัสดีด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ